พุ้นไปเก็บพังพุ้นไป มีบ่พังพุ้น
มาเบิ่งเพิ่นเก็บเห็ดปวกไก่น้อยครับ ออกหลายหลาย ทางบ้านผมเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยครับ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดปวกหยังครับเนี่ย เห็ดหยังเนี่ย ออกเป็นหมู่เด้นี่ วิธีเก็บมันครับ เด็ดขามันออกเนาะ นี่ครับ เก็บมาก็เด็ด นี่ครับ เด็ดขาออกครับ มันจั่งบ่ล้างยาก มันจั่งบ่แหยเนาะ หลายขนาดนี้ครับ ขาว เก็บเบิดนี่จะได้หลายอยู่เด้ผมว่า เป็นขาวๆเลยครับ มีไปทั่วเลย ข้างนั้นมีบ่ตะ ข้างนั้นก็มีหลายอยู่เพิ่นว่าครับ
มีหลายอยู่
โอ้ เนาะ
นี่แม่
หำคือเอา
นี่หลายเติบแล้วครับ เก็บคราวเดียวดอกมันกำลังแข็งครับช่วงนี้ ดอกพอดีเก็บเลย แต่ว่าคันเลยประมาณเที่ยงไปนี่ ดอกเพิ่นก็สิเก็บยากกว่านี้อยู่ มันสิมุ่นนะครับ จะเริ่มเปื่อยได้นี่ ดีนะฝนบ่ตกมานี่ ฝนตกมาเปื่อยเบิดได้นี่ ออกหลายๆ เห็นบ่ครับนี่ เป็นหมู่เป็นจุ่มเลยเด้ พอดี เอาไปแกงกะแซ่บเด้อครับนี่ อยู่บ้านผมเอิ้นเห็ดปวกไก่น้อยครับนี่ เป็นคล้ายๆเห็ดปวกแหละ แต่มันดอกน้อยๆนะ เอาไปแกงกะแซ่บ เอาไปหมกกะแซ่บ เป็นหลายอยู่ปีนี้ โอ้ เก็บก่อนนะครับ เก็บก่อน